ทดสอบยกก่อนส่งงานที่หนีบ3ชั้นตัวที่2นะครับ งานตัวนี้จะส่งร้านสมเจริญอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ อายกครับ เราจัดส่งจริงทั่วประเทศนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่เพจที่หนีบบล็อก By คำพันเสาปูนเบอร์โทร 0612975563 นะครับ เอาไปวางเก็บเลยครับ ใช้งานง่ายนะครับน้ำหนักไม่เยอะนะครับ ทุ่นแรงทุ่นเวลาได้เยอะนะครับที่หนีบบล็อก โอเคนะครับผ่านนะครับ